ครับวันนี้ก็วันที่ 15 มีนาคมนะครับ ก็เป็นวันที่เราหาทุเรียนค่อนข้างยากมากเลย วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ แล้วก็วันที่ 16 เนี่ยพรุ่งนี้เราจะเปิดล้ง เราก็เลยมีความจำเป็นว่าเราจะหาทุเรียนมาเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย นะครับ เราจะส่งไปทางเครื่องบินนะครับ วันนี้ก็เอาทุเรียนมาทั้งหมด 6 ตันครึ่ง ค่อยส่งไปเกาหลีครับ ก็ส่งในนามฟาร์มเฟรชฟู้ดนะครับ ก็มีหลายบริษัทด้วยกันที่เราส่งไปทั้งหมด 3-4 บริษัทนะครับ ที่เราส่งเข้าไปขายที่เกาหลีเป็นล็อตแรกของเกาหลีเลยนะครับ ก็ทุเรียนวันนี้ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ เราดูจากในเข่งนะครับ ก็ มีทั้ง A B C นะครับ เราซื้อมันเป็น A B C เลยนะครับ แล้วก็ทางเกาหลีเองเขารับได้นะครับ ซื้อเป็น A B C ส่งไปที่ ประเทศเกาหลีล็อตแรกของปีนี้เลยนะครับ เป็นทุเรียนที่ ความแก่ประมาณ 75% นะครับ ที่นี่ครับสังเกตดูนะครับ 75% ซึ่ง ก็เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กรมวิชาการเป็นผู้กำหนดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เรา เก็บมานะครับ เก็บมาจาก อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ยังมีจำนวนพอสมควรที่เราจะต้องเก็บในอาทิตย์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูต่อที่รถ เขาเก็บกันยังไง ครับอันนี้ก็เสียงดังนิดนึงนะครับ แต่เราก็พามาดูสายตัดของทีมงาน 3D ของเรานะครับกำลังตัดแล้วก็ เอาทุเรียนเข้าเข่งครับ แล้วก็ชั่งกิโลนะครับช่วงนี้ก็ใช้น้ำยาในการป้ายขั้วนะครับ แล้วก็มีแสงจันทร์นะครับ ในการป้ายขั้วด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรลับเฉพาะ ของ ล้ง 3D ของเรานะครับ ก็มีทีมงาน แล้วก็เดี๋ยวพาไปรู้จัก คุณลีมิสลีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของประเทศจีนนะครับ ในการที่จะนำทุเรียนล็อตนี้ขึ้นเครื่องส่งไปที่ อินชอนที่ประเทศเกาหลีนะครับ เดี๋ยวไปหาคุณลีกันดีกว่า อันนี้ชื่อคุณลีนะครับ เป็นบริษัทฟาร์มเฟสฟู้ดนะครับรายใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เป็น มาร่วมมือกันกับบริษัท 3D ของเรานำทุเรียนล็อตแรก ที่เป็นทุเรียนแก่และอร่อย ส่งไปที่ประเทศจีนส่งไปที่ประเทศเกาหลีนะครับ ลงที่อินชอนนะครับปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับคุณลีทุเรียนของเราดีไหม
ดีครับ
ทางเกาหลีบอกเยี่ยมเลยนะครับคุณลีเนี่ยทำกับเรามาได้ อันนี้เข้าปีที่2แล้วปีนี้คุณลีก็บอกว่าไม่ทำกับใครละ ทำกับ 3D เท่านั้นแหละเพราะว่า 3D ทำแล้วได้คุณภาพนะครับปีนี้ก็ เตรียมคนไทยที่อยู่ทางอินชอนเตรียมเลยนะครับเตรียมอีกสัก 2-3 วันจะได้ลิ้มลองทุเรียนจากประเทศไทยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ